กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 3 เจ้าบ่าวผู้มีโทสะ ยามเช้าตรู่เวลา 6:30 น.รถสปอร์ตสีดำแล่นฉิวออกจากที่ซ่อน มุ่งหน้าออกนอกเมืองไปตามถนนเลียบป่าใหญ่ ยาหยีนั่งเงียบอยู่ข้างกายเทียร่า มือยังกำชายกระโปรงชุดเจ้าสาวเอาไว้แน่น เธอไม่อาจหนีไปท่าเรือได้อีกแล้ว คนของลุคติดตามไปที่นั่น เนื่องจากเรือที่จองไว้มีประกาศฉุกเฉิน บอกยกเลิกการเดินทางผ่านเว็บไซต์ ยาหยีใช้โทรศัพท์ของเทียร่าตรวจดูก็ถึงกับหน้าชา ลุคทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอไปครอบครองจริงๆสินะ ดีที่เทียร่าบอกว่าเขาจะพาเธอไปซ่อนตัวที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เธอไม่ได้อยากไปกับเขา กระนั้นเธอก็ไม่มีทางเลือก พ่อไม่อยู่ไทยแล้ว ยาหยีไม่อาจดึงเพื่อนหรือคนรู้จักของเธอให้ไปเดือดร้อนตามเธอไปด้วย จากการที่ครุ่นคิดอยู่หลายชั่วโมง นั่นทำให้เธอตัดสินใจพึ่งพิงคนแปลกหน้าข้างๆนี้ยาหยีเชื่อเหลือเกินว่าเขามีเงินและอำนาจน่าจะมากพอต่อกรกับไอ้ลุกขี้หื่นนั่น ยาหยีเองก็ไม่รู้ว่าเธอมีอะไรดี เธอกับไอ้บ้าลุกไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ลุกเป็นเจ้าหนี้ของแม่ เราไม่เคยพบกันซะด้วยซ้ำ แต่แล้วเดือนก่อน จู่ๆมันก็ปรากฏตัว พร้อมๆท่าทีที่คุกคามและข่มขู่อย่างน่าหวาดหวั่น ทางข้างหน้าเคลียร์แล้วนะ ไม่มีใครตามมาได้ เทราพูดเสียงมั่นใจ หลังจากได้รับรายงานจากลูกน้อง ยาหยีหันมามองเขา แววตาเธอผ่อนคลายลงเล็กน้อย คุณจะไม่ยอมบอกความจริงฉันจริงๆหรอคะเทียร่า เธอรู้ว่าเขาซ่อนตัวตนเอาไว้ ถ้าเดาไม่ผิด เทียร่ารู้จักลุค และเขาต้องรู้จักเธอคนนี้แน่ๆ เธอจำฉันไม่ได้หรอเนี่ย น้อยใจนะเนี่ย เทียร่ากล่าวทีเล่นทีจริง เล่นเอาหัวคิ้วของคนในชุดเจ้าสาว มันขมวดเป็นปมจนแทบจะมัดแกงได้ ทำเอาเขาอดหัวเราะออกมาอย่างเอ็นดูไม่ได้จริงๆ ให้เวลาอีก3 ชั่วโมงก็แล้วกัน รถแล่นไปเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว ยาหยีก็ยังคิดไม่ตก กระนั้นเส้นทางเริ่มวกวนคดเคี้ยว ผ่านกลางป่า มันทำให้เธอเริ่มงุนง่วง ความเงียบสงบทำให้ทั้งคู่คลายจะผ่อนคลายได้มากขึ้น แต่แล้วเสียงเครื่องยนต์หลายคันก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง มีรถตามมา เมื่อเทียร่าชำเลืองมองผ่านกระจกหลัง ดวงตาคมวาบไปด้วยแววตาขุ่นเคือง รู้ทันทีว่ารถ SUV สีดำหลายคัน ซึ่งกำลังวิ่งไล่จี้อยู่นี้ เป็นรถของใคร ไม่รอให้ใครมาตัดริบบิ้น พวกมันเปิดหน้าต่าง ใช้ปืนกลเล็งยิงยางรถของเทียร่า เสียงกระสุนดังสนั่นหวั่นไหวยางหลังแตกดังตูม รถสปอร์ตราคา10 ล้าน เสียหลักแล้วส่ายไปมา ก้มต่ำ เทียร่าตะโกน บังคับพวงมาลัยให้อยู่ในเส้นของถนน ความเร็วลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแทบจะหยุด และในขณะนั้นเอง รถบิ๊กไบค์คันใหญ่4คัน มันพุ่งแซงขึ้นมาประกบด้านข้าง มีคันหนึ่งเร่งแซงไปดักเอาไว้ จนรถของเทียร่าต้องเบรกกระทันหัน เสียงกระจกแตกดังขึ้น คนขี่บิ๊กไบค์พังกระจกหน้าต่างรถ ปลดล็อกรถอย่างมืออาชีพ ในมือมันถืออาวุธปืนกระบอกยาว อีกมือที่ว่าง มันเอื้อมมาคว้าตัวของยาหยี หวังจะฉุดเธอออกไปด้านนอก ยาหยีถึงกับร้องเสียงหลง พยายามฝืนตัวเองเอาไว้ เทียร่าเองก็ไม่ยอมหยุดรถ เหยียบคันเร่งจนควันขโมง เมื่อคันเร่งถูกกดจนสุด รถก็เร่งความเร็ว จนกระทั่งพุ่งชนบิ๊กไบค์กลายเป็นเศษเหล็ก เขาบังคับรถออกไปเพียงมือเดียวเท่านั้น ส่วนอีกมือ เทียร่าหยิบปืนพกขึ้นยิงอย่างแม่นยำ กระสุนเฉียดหมวกกันน็อกของคนขับบิ๊กไบค์ที่เกาะรถมาด้วย มันชะงักแล้วเสียจังหวะ จนมือที่จับยาหยีหลุด จากนั้นร่างของมันก็ร่วงหล่นลงไปกระแทกพื้นถนน เสียงรัวปืนดังขึ้นจากทางข้างหลังรถ เป็นไอ้บ้าลุก มันโผล่หน้าออกมาพร้อมอาวุธปืนหนัก เธอเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์พาตัวเธอไป เสียงลุกตะโกนก้องจากรถ SUV คันนำหน้า และนั่นทำให้เทียร่าฉุนขาด เธอมองยาหยีที่ตกใจจนตัวสั่น ใบหน้าสวยจากหลายเชื้อชาติ ตอนนี้วาววับไปด้วยโทสะ เทียร่าหักพวงมาลัย พารถจอดขวางกลางถนน จากนั้นคนที่โมโหมาก ก็เปิดประตูมายืนกลางถนน ประจันหน้ากับขบวนรถที่หยุดล้อมตัวเองเอาไว้ สิทธิ์เหรอ ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ เธอเป็นของฉัน เทียร่าคำราม ดวงตาวาวโรจน์ ใส่หัวพวกแกไปซะ ก่อนจะต้องมาตายที่นี่ ประตูรถ SUV เปิดออก ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำก้าวลงมาแล้ว ดวงตาลุกเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง แกคิดว่าฉันกลัวพวกแกเหรอเทียร่า นั่นเจ้าสาวฉันเว้ย แกเป็นใคร จะมาพาเจ้าสาวของฉันหนี ไอ้ทุเรศลุก แกคิดว่าแกมีสิทธิ์มากกว่าฉันงั้นเหรอ ฉันรักยาหยีมาตั้งนานแล้ว แกอยากจะเอาชนะ จะก็เลยวางแผนให้เธอแต่งงานด้วย แล้วแกคิดเหรอ ว่าฉันจะปล่อยให้แกลูบคม เทียร่ายิ้มเย็น ปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตให้แผ่ออก ทำให้สามารถขยับตัวได้สะดวกขึ้น ดีแล้วที่เธอหนีออกมาจากงานแต่งนรกนั้น แล้วเธอมาเจอฉันก่อน ไม่อย่างนั้น ฉันจะบุกเข้าไปชิงตัวเธอมา แหกหน้าแกท่ามกลางแขกเหรื่อที่แกเชิญมา จำใส่กะลาหัวแกเอาไว้นะไอ้ลุก ยาหยีเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์แตะแม้แต่ปลายเส้นผม ทันใดนั้นเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้นจากด้านหลังของเทียร่า เฮลิคอปเตอร์สีดำขนาดใหญ่บินโฉบตามบอดี้การ์ดติดอาวุธครบมือโรยตัวลงมาปิดล้อมคนของพวกลุกอีกที ทิ้งอาวุธซะ บอดี้การ์ดของเทียร่าตะโกนใส่กลุ่มลูกน้องของตัวร้าย พวกมันยึกยักจะไม่ยอม กระนั้นแค่คนไม่กี่สิบหรือจะแพ้ให้กับคนที่เทียร่าเรียกมาเป็นจำนวนกว่าครึ่งร้อย ทิ้งอาวุธซะ พวกแกมาตายเพื่อไอ้ลุก มันไม่คุ้มหรอก เทียร่ายกมุมปากขึ้น ก่อนจะหันไปหาไอ้หน้าตัวเมียลุก ซึ่งมันสืบมาเจอหัวใจของเขาเข้า กว่าเทียร่าจะรู้เรื่อง และบินกลับมาเมืองไทยก็เกือบไม่ทันแล้ว คนของไอ้ลุกพายาหยีไปซ่อนเอาไว้ ตั้งใจจัดงานแต่งใหญ่โต หวังจะทำลายหัวใจของมาเฟียที่ชื่อเทียร่าคนนี้ ไอชาชั่วลุก มันสมควรตายแล้วล่ะ มาให้ซัดหน้าให้หมอบสักตั้ง แล้วฉันจะปล่อยคนของแกไป เทียร่ากล่าวเสียงเหี้ยม ลุกที่ตอนแรกเป็นฝ่ายได้เปรียบ มันกลายเป็นคนพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ ศัตรูคู่แค้นที่อิจฉาเทียร่ามาหลายปี กัดฟันคำรามแล้วพุ่งเข้าหาหญิงสาว ซึ่งเทียร่าคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไปหรอก แต่เธอแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชายบางคนซะอีก ลุกกับเทียร่าต่อสู้กันด้วยมือเปล่า ท่ามกลางถนนในป่าใหญ่ เสียงหมัดปะทะกันดังลั่น ไอ้ลุกต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่ง ส่วนเทียร่ามีแต่ความเก๋า และเธอยังแม่นยำกว่า เทียร่าหลบหลีกแล้วสวนหมัดหนักๆเข้าที่ท้อง รวมไปถึงใบหน้าหล่อเหลาของไอ้ลุก จนมันเบลอจนแทบจะสิ้นสติ การต่อสู้ดำเนินไปไม่กี่นาที ลุกฟุบหน้าลงกับพื้น นอนหอบอยู่บนพื้นถนน มีโลหิตไหลซึมออกมาจากมุมปาก เทียร่า เรียกแม่ทำไมจ๊ะ แพ้แล้วอย่าพลานสิ กลับบ้านไปฟ้องพ่อมึงปะ จากนั้นเทียร่าก็แค้นหัวเราะ ใช้เท้าเขี่ยคนที่พ่ายแพ้หมดรูป ก่อนจะนั่งยอง แล้วตบไปที่ใบหน้าของลุกเบาๆอย่างเรียกสติ บริษัทมึงนะ กูขอนะ ธุรกิจสีเทาของพ่อมึง กูไม่ขอหรอก แต่บอกรัฐบาลจัดการแล้ว มึงก็รู้นี่ บางอย่างที่ไทยทำงานเร็ว ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์และเงิน พูดจบเทียร่าก็สะบัดเท้าไปที่ศีรษะของมันอย่างแรง ทำเอาปลายคางของลุกเงยขึ้นสูง ก่อนจะหล่นตุ๊บลงที่พื้นถนน เสร็จเรื่องจากไอ้เลวลุกแล้ว เทียร่าหยิบผ้าเช็ดมือในกระเป๋ากางเกง เดินกลับมาหายายี เธอนั่งตัวสั่นอยู่ข้างรถ โดยที่มีคนของเขาคอยอารักขาอยู่ ไม่เป็นไรแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เทียร่าใช้สองมือประคองใบหน้าสวยให้สบสายตากัน ด้านยายี เธอหวาดหวั่นจนไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ ยายีซบหน้ากับอกเขา น้ำตาไหลเงียบด้วยความโล่งใจและตื้นตัน คุณทำเพื่อฉันขนาดนี้ เทียร่าเป็นใครกันนะ ฉันคือเทีย คนที่ตกหลุมรักเธอ และฉันจะไม่มีวันปล่อยให้ใครมาบังคับเธออีก เทียร่ายิ้มอ่อน ลูบเส้นผมเธอเบาๆ เขาโอบไหล่บาง พายาหยีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำเล็ก ซึ่งจอดรออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นก็หันไปสั่งลูกน้องเสียงเข้ม จัดการพาพวกมันส่งตำรวจ แจ้งข้อหาให้ครบทุกกระทงละ แล้วใบพัดใหญ่ก็แหวกอากาศ เฮลิคอปเตอร์พาเทียร่าและยายีทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ปล่อยให้แสงอาทิตย์แรกส่องประกายเหนือป่าใหญ่เพียงลำพัง บทที่ 4 อดีตของเธอกับเขา แสงแดดยามเช้าสาดผ่านม่านหน้าต่างบางๆ มันทะลุเข้ามาในห้องนอนของยายี เจ้าของห้องค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างงุนงง สายตากวาดมองไปรอบตัว นี่มันบ้านหลังเล็กที่คุ้นตานี่ บ้านของเธอเอง ยาหยีก้มมองชุดตัวเองแล้ว จากชุดเจ้าสาวฟูฟ่องเหมือนขนมสายไหม มันถูกแทนที่ด้วยชุดนอนลายการ์ตูนน่ารัก ซึ่งก็เป็นของเธอในตู้เสื้อผ้านั่นแหละ ยาหยีขยับตัวนั่งพิงหัวเตียง หัวใจเต้นแรง เนื่องจากนึกถึงเรื่องเช้าเมื่อวานได้ เหตุการณ์กระหน่ำยิง เฮลิคอปเตอร์ ผู้คนที่มีอาวุธครบมือ เธอร้องไห้ กระทั่งหลับไปในอ้อมกอดของเทียร่า เรากลับมาที่นี่ได้ยังไงกัน เสียงจิบจิบของนกน้อยนอกหน้าต่างทำให้ความกังวลค่อยๆจางหาย ยาหยีลุกขึ้น เดินไปดูนาฬิกาบนหัวเตียง เข็มบอกเวลาเกือบ10 โมงเช้าแล้ว เธอหลับไปนานกว่า1 วันเต็ม ยาหยีเปิดประตูห้องนอนออก เดินลงบันไดด้วยความสงสัย สุดท้าย เธอกลับได้ยินเสียงเอะอะจากห้องครัว และมันทำให้เธอหยุดชะงัก เกิดอะไรขึ้นในครัว โจรบุกเหรอ หรือหมาข้างบ้านแอบมุดรั้วเข้ามาขโมยของกินอีกแล้ว พอเดินไปถึงยาหยีก็ต้องเบิกตากว้าง ทุกอย่างที่คิด ไม่ใช่ และไม่ใกล้เคียงด้วย แม่เจ้าเอ๋ย เทียร่ายืนกลางครัว ในสภาพเละเทะเหมือนผ่านสมรภูมิรบสักแห่ง เสื้อเชิ้ตสีขาวเปรอะเปื้อนน้ำมัน กระทะที่วางบนเตาร้อนจัดจนไฟลุกท่วม หม้อหุงข้าวน้ำล้นออกมาเป็นทาง เครื่องปรุงกระจัดกระจายเต็มโต๊ะ เทียร่ายิ้มแย้ แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจ จากนั้นมาเฟียสาวก็บอกแก่ยาหยีว่า เอา ตื่น แล้วเหรอ เขาเลิกลากพูด จากนั้นก็โยนผักที่ปรุงด้วยอะไรสักอย่าง จนสีเขียวเปลี่ยนเป็นขาว ลงไปในกระทะที่ร้อนชา อย่าบอกนะ นั้นผงชูรสกับเกลือใช่หรือเปล่า นี่ยาหยีจะกลายเป็นคนหัวล้านที่ไปฟอกไตก็คราวนี้ เสียงไฟลุกท่วมดังกึกก้อง เปลวไฟลุกโชนจนแทบถึงเพดานห้องครัว ทำเอาเจ้าของบ้านรีบเซถอยหลังไป3 ก้าว แม่เจ้าเว้ย ผัดผักไฟนรก เมื่อเสียงฉาจบลง เจ้าของบ้านที่หลบหลังประตูครัว เธอรีบชะเง้อกลับเข้ามาดูก็พบว่า มาเฟียที่วางมาดเท่ ต่อยตีกับลุกเมื่อวานนี้ เขาถือฝาหม้อแทนกรอก ใช้ทัพพีที่ต่อยาว2 เมตร พยายามคนสิ่งที่อยู่ในกระทะ ซึ่งมันไหม้ไปหมดแล้วจ้า ก็ไฟแรงซะขนาดนั้น ทุกอย่างดู ทุลักทุเล จนยาหยีทนไม่ไหว เธอรีบวิ่งเข้ามาช่วยปิดเตา เธอยกกระทะออก มองสภาพครัวที่ไม่รู้ว่า นี่ควรจะหัวเราะหรือว่าร้องไห้ดีนะ นี่คุณทำอะไรอยู่คะเนี่ย เทียร่ายิ้มเขิน มือที่เปื้อนยกลูบผมตัวเอง ฉันตั้งใจจะทำอาหารเช้าให้เธอ เป็นเซอร์ไพรส์ไงล่ะ แต่ดูเหมือนอาหารมันไม่อยากร่วมมือกับฉัน แล้วเสียงหัวเราะใสของยาหยีก็ดังกังวานในห้องครัวเล็ก เธอส่ายหน้าน้อยๆ มาเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำเอง คุณไปนั่งรอ กินข้าวไข่เจียวได้ไหมคะ คุณแพ้อะไรหรือเปล่า แพ้ใจคนอย่างเธอ เทียร่าพูดเสียงเบาเหลือเกิน นั่นทำให้ยาหยีต้องชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ๆ อะไรนะคะ แพ้ผงชูรสนะ เขาเปลี่ยนคำ นั่นทำเอายาหยีถึงกับชะงัก ถ้าแพ้ผงชูรสที่ปรุงไปเมื่อกี้ในกระทะ กินแล้วไม่ตายเตลิดไป18 ชาติแล้วหรอ ได้ค่ะ งั้นกินไข่เจียวก็แล้วกันเนาะ ยาหยีเกาหัวกลากๆ เธอหันไปเห็นหม้อหุงข้าวที่น้ำล้นทะลักเหมือนเขื่อนแตก คล้ายมันจวนเจียนจะระเบิดอยู่รอมร่อยาหยีรีบเซแถดแถดไปถอดปลั๊ก เสียงฉึบดังขึ้น พร้อมๆกับยาหยีที่เรียกขวัญตัวเองอยู่ มาเด้อ ขวัญเอ้ย เกือบได้เผาบ้านตัวเองไปแล้วกู ขอเวลา5 นาทีนะคะ มีข้าวหุงสำเร็จอยู่ในตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวฉันอุ่น ส่วนคุณไปนั่งรอที่โต๊ะเถิดนะคะ ยาหยีขับไล่สายส่งให้เขาไปไกลๆ และตอนทำอาหารยังชะเง้อคอออกไปมองเป็นพักๆ ก็กลัวว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญนั้นจะมาทำใจดีอะไรกับบ้านเธอ ให้มันได้เสี่ยงอันตรายอีกนะสิ ไม่นานนัก กลิ่นหอมของไข่เจียวร้อนๆและข้าวสวย ก็ลอยอบอวนอยู่ในห้องครัวเล็ก ยาหยียกจานออกมาเสิร์ฟให้แขก ซึ่งรับประทานที่โต๊ะกินข้าวเล็กๆขนาด2ที่นั่ง เทียร่ายิ้มมุมปาก เขาตักไข่เจียวคำใหญ่เข้าปาก ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ อร่อยที่สุดในโลก ไข่เจียวง่ายๆเองค่ะ ยาหยีหน้าแดงเล็กน้อยแล้วก็รู้สึกว่าภาพบางอย่างสมัยเด็กจะปรากฏขึ้นลางๆแล้ว มีอะไรเหรอ เทียร่าเงยหน้าขึ้นมาถาม เนื่องจากยาหยีจ้องตัวเองตาไม่กระพริบ เปล่าค่ะ ยาหยีปฏิเสธ หวังว่าเขาจะบอกความจริงเธอเร็วๆนี้ ไม่เช่นนั้น คิ้วเธอได้มัดถุงแกงที่ตลาดให้แม่ค้าได้แน่ๆ หลังอาหาร คนทั้งสองย้ายมานั่งที่ห้องรับแขก แสงแดดยามสายส่องผ่านกระจกบานใหญ่ เทียร่านั่งนิ่งไม่ขยุกขยิก เพราะสายตายาหยีนั้นกำลังจ้องมองมาที่ตัวเอง จนเทียร่าแทบจะอ่านเป็นคำพูดได้แล้วว่า บอกความจริงมา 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 <coughs> เทียร่ากระแอมแก้เขินก่อนจะเบือนหน้านี้ แต่คนสวยก็ยังจ้องตาม เขามองซ้าย เธอมองซ้าย เขามองขวา เธอก็มองขวา เล่นมองไปมาจนปวดกระบอกตาอยู่ครู่ สุดท้ายเทียร่าก็ตัดสินใจเอ่ย ยาหยี ถึงเวลาที่เธอควรจะรู้ความจริงแล้ว ยาหยีแทบอยากเอามือฟาดหัวเข่าตามแบบฉบับหนังจีนที่ได้ดูมา เธอพยักหน้าเหมือนไก่จิกข้าวสาร มองเขาด้วยสายตาที่จริงจัง ฉันฟังอยู่ค่ะ เทียร่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ดวงตาเต็มไปด้วยแววระลึกถึงความหลัง เราเคยรู้จักกัน ตอนฉันยังเด็ก ฉันเข้าเรียนป.3 แต่เพราะว่าเป็นลูกเสี้ยวไทยเกาหลี รัสเซียและยุโรป หน้าตากับสีผมก็เลยแปลกกว่าคนอื่น ฉันก็เลยโดนพวกเด็กโตป.5 รุมแกล้งอยู่หลังโรงเรียนเสมอ ไม่มีใครช่วยหรอก พวกมันเอาน้ำมันกับแป้งมาเทใส่จนฉันเปื้อนไปหมดเลย จนกระทั่ง วันหนึ่งเธอก็เดินผ่านเข้ามาเห็น เธอโกรธมาก ตะโกนไล่พวกนั้น แล้วเธอก็เอาตัวมาบังฉันไว้ ยาหยีเบิกตากว้าง ถามอย่างจริงใจเลยว่า ฉันเคยทำแบบนั้นหรอคะ ฮะ ก็จำไม่ได้นี่ เทียร่าพยักหน้าหงึกงัก ใช่ แต่เธอปากแตกเพราะว่าโดนพวกมันผลักล้ม แต่เธอก็ยังยืนขึ้นปกป้องฉัน แล้วยังเอาข้าวกล่องแสนอร่อยแบ่งฉันกินอีก เหตุการณ์วันนั้นฉันจำได้ไม่ลืมเลยนะ ตั้งแต่นั้นเธอกลายเป็น เทียร่าเขินมากกว่าจะกล่าวคำนี้ออกมาได้ เธอเป็นนางฟ้าของพี่ แต่พี่ไม่กล้าเข้าหาเธออีกหรอก จนกระทั่งผ่านไปเดือนเดียว พี่ก็ต้องตามแม่กลับยุโรป พี่ไม่เคยลืมเธอเลยนะนางฟ้า จนเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ที่งานแต่งของหลินกับสามีที่รัสเซียไง ไม่น่าเชื่อเลย เธอเป็นเพื่อนเจ้าสาว ส่วนพี่ก็รู้จักกับเจ้าบ่าว พี่เห็นเธออีกครั้งก็จำได้เลยนะ เธอสวยขึ้น อ่อนโยนเหมือนเดิม และยิ่งทำให้พี่อยากได้เธอมาอยู่ข้างๆ แต่พี่เป็นใครล่ะ พ่อเป็นมาเฟีย พี่ก็ต้องเป็นแบบนั้น ทำงานเสี่ยงอันตราย ธุรกิจสีเทาๆ ปกครองคนอันตรายมากมาย แถมยังเต็มไปด้วยศัตรูอีก พี่ไม่ได้อยากดึงเธอเข้ามาในโลกมืด ยาหยีนั่งฟัง เธอฟังทุกคำด้วยหัวใจที่เต้นแรงขึ้น แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะไอ้ลุกมันรู้เรื่องเธอจากหนอนบ่อนไส้ในบ้านพี่ มันวางแผนบังคับให้เธอแต่งงาน เพื่อหวังจะเอาเรื่องเธอทำให้พี่เจ็บปวด ดีที่ตอนนั้นคนของพี่ช่วยรั้งตัวมันไว้ ทำให้มันไม่มีเวลาไป ทำเรื่อง เทียร่าอึกอักอีกครั้ง ก่อนจะกล่าวต่อ มันเลยไม่มีเวลาไปทำเรื่องชั่วกับเธออย่างที่คิด พอพี่รู้ข่าวก็รีบออกมาจากงานเลี้ยงรวมตัวของครอบครัว พี่เดินทาง3 วันเต็มๆเพื่อกลับมาที่นี่ เดิมทีพี่วางแผนบุกไปชิงตัวเธอนะ แต่ดีที่เธอหนีออกมาได้ก่อน พลันนั้นห้องรับแขกก็เงียบงัน มีแค่เสียงลมหายใจของคนทั้งคู่ เทียร่ามองยาหยีด้วยแววตาที่อ่อนโยนมาก พี่รักเธอจริงๆนะนางฟ้า รักมาตลอด ไม่อยากให้เธอเจ็บปวดแม้แต่นิด ยาหยีรู้สึกถึงน้ำตาที่เอ่อขึ้นในดวงตา เธอยิ้มทั้งน้ำตาให้กับเขา คนไม่ได้คุยมากันเป็น10 ปี แต่สิ่งที่เขาทำให้เธอนั้น มันทำให้เธอซาบซึ้งซะเหลือเกิน ถ้าไม่มีเขา เธอคงไม่นั่งสบายในบ้านตัวเองแบบนี้หรอก ยาหยีไม่ได้โทษเทียร่า เรื่องถูกไอ้บ้าลุกบังคับแต่งงาน เพราะคนชั่วน่ะ ยังไงก็ทำเรื่องเลวทรามอยู่วันยังค่ำ ต่อให้ไม่มีเทียร่า ดีไม่ดี เธออาจจะถูกส่งไปขายแทนหนี้ของแม่ ในซ่องที่ไหนสักที่แล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กลับเข้ามาช่วย เสียงหวานเอ่ยออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเต็มใบหน้า คำเรียกขานก็เปลี่ยนไปตามเขา ถึงจะจำพี่ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ แต่ยาหยีน่าใจค่ะ มันคือเรื่องจริงแน่ๆ ยาหยีคุ้นมากๆเลย ไม่เป็นไร พี่เต็มใจมากๆ ขอโทษที่มาช้าไปหน่อย เทียร่าเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่น จากนี้ไป พี่จะไม่ปล่อยมือเธออีกแล้วนะยาหยี เช้าวันที่3ที่ได้กลับมาอยู่บ้าน มันทำให้ชีวิตของยาหยีกลับมาสดใสเหมือนเดิม เธอมีอาชีพทำหนังสือเด็ก เป็นนักเขียนและนักวาด นามปากกาก็คือ คุณพี่ก้อนเมฆ หลายครั้งที่บิดาที่เป็นครูเพลง ยังช่วยเธอทำทำนอง จนสามารถออกหนังสือร่วมกับเนื้อร้อง และให้สำนักพิมพ์เอาไปจัดจำหน่ายได้ นั่นคือรายได้หลักของบ้านเล็กๆหลังนี้ แต่แล้วมารดาที่ทิ้งไปตั้งแต่วัยรุ่นก็กลับมา แรกเริ่มแม่ทำดีด้วยเหมือนเดิมพ่อเองก็รักแม่จนท่วมท้นแต่ไม่ถึงปีการกลับมาของแม่กลับเกิดปัญหาใหญ่ตามมาภายหลังความฟุ่มเฟือยใช้เงินมือเติบในเรื่องไร้สาระติดการพนันติดหวยและแม่ยังติดเหล้าจนมีชู้พอสร้างหนี้แม่ก็หนีหายไปอีกรอบยาหยีได้แต่หวังว่าครั้งนี้แม่จะไม่กลับมาอีกเธอกับพ่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช้าวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนสดใสเมฆขาวลอยเอื่อยเฉอยสายลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้และความสดชื่นยามเช้าลอยเข้ามาในห้องครัวยาหยีหุงข้าวแล้วเปิดประตูครัวออกมาเธอหายใจลึกๆสูดกลิ่นธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวามากแต่แล้วสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้นมันกลับทำให้เธอยิ้มกว้างมากขึ้น ไงคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เทียร่ายืนกลางสวนเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนขาสั้นสีเข้มผมยาวที่รวบเอาไว้ยุ่งนิดๆใบหน้าตกแต่งด้วยเครื่องสำอางเบาบางเขากำลังแจกรอยยิ้มอ่อนโยนซึ่งยาหยีไม่เคยได้เห็นมาก่อนให้ ในมือเทียร่าถือช่อดอกไม้สีหวานล้วนแล้วแต่เป็นดอกไม้ที่ปลูกทรงๆในสวนหลังบ้านของยาหยีเองมีทั้งกุหลาบสีขาวดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงดอกหญ้าสีทองและดอกไม้พื้นบ้านสีสันสดใส เทียร่าตื่นมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหวังเพียงเก็บดอกไม้ที่สวยที่สุดนำมาจัดช่อด้วยตัวเองและมอบให้ นางฟ้ายาหยีคนสวย นี่ให้เธอ นางฟ้าคนสวยที่ทำให้โลกเทาๆของพี่สดใส เขาเดินเข้ามาใกล้เสียงนุ่มลึกและจริงใจดังขึ้นดวงตาคู่นั้นทอดมองมาอย่างไม่มีสิ่งใดปิดกั้น ยาหยีชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีเธอยื่นมือออกไปรับช่อดอกไม้ใบหน้าแดงระเรื่อหัวใจเต้นแรงจนได้รำคาญ นี่ จะหวานเกินไปแล้วนะคะพี่เทีย เขาเกิดก่อน1 ปีเมื่อคืนนั้นหลังจากเปิดเผยเรื่องราวแล้วเขาให้ยาหยีเรียกว่าพี่อีกทั้งยังบอกว่าความรักที่ผ่านมานั้นแม้จะเป็นระยะทางไกลและยังเป็นรักฝั่งเดียวแต่มันจะกลายเป็นรักใกล้ชิดและสมหวังในเร็วนี้นั่นหมายความว่าเทียร่าจะรุกจีบยาหยี หัวใจของเธอเต้นระส่ำคนอะไรจะมีหลายมุมให้ได้ค้นหามากขนาดนี้เขายิงปืนได้เขาต่อสู้เก่งเขาเด็ดขาดกับลูกน้องเขาทำอาหารไม่เป็นทว่าเขากลับจัดดอกไม้ได้สวยเหลือเกิน มือพี่โดนหนามตำหมดแล้ว เทียร่าเปลยแค่นั้นคนกอดช่อดอกไม้รีบปรีเข้ามาดึงมือไปดูใกล้ๆตายแล้วต้องทำแผลนะคะเข้าบ้านกันเถอะเดี๋ยวยาหยีติดพลาสเตอร์ให้ ยาหยีรีบจับจูงเขาไปนั่งที่โซฟารับแขกตัวเล็กๆ กระวีกระวาดเปิดลิ้นชัก หยิบเอาอุปกรณ์ทำแผลออกมา จนกระทั่งปิดแผลให้เขาเรียบร้อย แม้จะเป็นพลาสเตอร์ลายฮิปโปโชว์พุง พร้อมส่งจูบสีชมพูหวานแหวว แต่กระนั้นมาเฟียสาวสวยคนดุก็ยิ้มได้ คุ้มแล้วล่ะ ที่ตั้งใจเอามือกำน้ำ แผนการออดอ้อนระดับหนึ่ง มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ๊ย เจ็บจังเลยค่ะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ เพียง ยาหยียกมือสองข้าง ซึ่งยังมีรอยด้ามจากการต่อสู้ของเขาขึ้นมาเป่าเบาๆ เธอหวังให้เขาหายไวๆ พร้อมกับหัวใจที่ชุ่มชื่นขึ้น เป็นอีกเท่าตัวเลยล่ะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ